สวัสดีครับ eFootballHAha วันนี้เราจะมา รีวิว Kevin De Bruyne ร่างแรกฟุตบอล ห้า ดาวนะครับ โอ้โห ดูจังหวะนี้ครับ โอ้โห วางบอลแม่นๆ replay มาจังหวะนี้ลุยดิอาร์ตแล้วหลุดมาเลยครับ โอ้โห เดอะบอยวางมา จังหวะนี้ดิอาร์ตมาให้เมสซี่ เมสซี่ซัดด้วยซ้ายยังติดใครเดอะบอยถึงเดอะบอยเดินมาหาเดอะบอยเอียงเข้าซ้ายซัดโอ้โหยังติดครับโอ้โห ดิอาร์ตพักมาที่เดอะบอยเนอร์ยังไม่ได้นะครับจังหวะนี้ โบโนกิมาไลถัดมาจังหวะนี้โบโนกิมาไลให้มาเดอะบอยเนอร์ชิงกับเมสซี่เดอะบอยเนอร์โอ้โหยังไม่ได้นะครับดูภาพช้าเดอะบอยโอ้โหตำบันลุย ยังไม่ได้นะครับ โอ้โหน่าเสียดายครับปีเตอร์เช็คยาวมาจังหวะนี้ เวอร์จิลฟันให้ขึ้นโค้งได้ครับมาที่เดอะบอยเดอะบอยออกขวามาที่ ออกมาที่อาโนคืนให้เดอะบอยเดอะบอยเนอร์ซัดลูกนี้โอ้โห หนึ่งศูนย์จนได้แล้วครับ Kevin De Bruyne ดูภาพช้าจังหวะนี้ สวยงามครับโอ้โห Kevin De Bruyne มาจนได้ครับ ตัดภาพมาไปจังหวะนี้นาทีที่สี่สิบวางมาให้แฮร์รี่เคนโอ้โห ยังไม่ถึงแต่สกัดมาแฮร์รี่เคนโอ้โห ชนคานสนั่นเลยครับจังหวะนี้คานาวายกมาที่อาโน อาโนขึ้นมาคานาวาเปิดมาเมสซี่ไม่ถึงครับโอ้โหลุยดิอาร์ตยังพักได้ ไลเซแมงแซงซิแมงกระจักระชากครับโอ้โหเสร็จอาราโคครับแต่เมสซี่ได้อยู่ซาร่าทิ้งมาเวอร์จิลฟานได้ ยังเฉียบขาดครับเวอร์จิลฟานได้ จังหวะนี้ โอ้โหจบสกอร์ที่หกครั้งครับตัดภาพมาที่ไปไว้ครับมาที่ครึ่งสองจังหวะนี้ แล็กแมซิแมงให้มาซาร่าแตะหนึ่งจังหวะโอ้โหแล้วหลุดเลยครับซาร่าดีดใส่ก้อยโอ้โหหนึ่งประตูต่อสองประตูต่อหนึ่งแล้วครับโอ้โหพากผิดครับจังหวะนี้ ถัดมาจังหวะนี้เร็วๆนะครับเดอะบอยเล่นกับอาโน เมสซี่คืนมาเดอะบอยเนอร์ออกขวามาที่ดิอาร์ดิอาร์คืนมาเดอะบอยล็อกหนึ่งจังหวะดูดิเกอร์มาซัดโอ้โห ปีเตอร์เช็ค ดูครับล็อกแล้วซัดลูกนี้โอ้โหปีเตอร์เช็ค เหนือจริงๆครับปีเตอร์เช็ค สุดๆครับตัวนี้ถ้าไม่ใช่ปีเตอร์เช็คน่าจะหายไปแล้วนะครับจังหวะนี้ นาทีที่หกสิบสี่ครับเร็วเมสซี่ ยาวขึ้นมา ดิอาร์ตขึ้นไม่ได้แล้วครับติดเวเนซุจูเนียร์จะกระชากแต่ติดเทนเทนให้มาเดินบอยเนี่ยล็อกเข้ามาแล้วปั่นโอ้โห ดูภาพช้านี้ครับเดอะบอยเนี่ยรับมาจากเทนแล้วล็อกแล้วปั่น โอ้โห ดูเศร้าไปนิดเดียวจริงๆตัดภาพมาจังหวะนี้ครับ บรูโน่กิมาราให้มาเดอะบอยอีกแล้วครับ ปั่นขวาโอ้โห ปีเตอร์เช็ค นิ่งสุดๆครับตัวนี้ เดอะบอยลูกที่สองยังไม่มา แต่ว่า สร้างสรรค์ดีมากครับ จังหวะนี้เดอะบอยเนอร์อีกแล้วครับ เดอะบอยเนอร์หลอก โอ้โห หลอกหนึ่ง ให้มาแฮร์รี่เคนชิงกับคันนาวาแฮร์รี่เคนหลุดมาแล้วปั่น โอ้โห ดูสิครับ แฮร์รี่เคนใกล้ๆยังไม่เข้าครับ โอ้โห สุดจริงๆ ปีเตอร์เช็คตัวนี้ ดูเอาแล้วกันครับ โอ้โห เกินจริงๆ ฮาโน่ให้มาเดอะบอย เดอะบอยวน เดอะบอยวนแล้วเปิดได้แล้วเมสซี่ไม่นะครับ ติดเดอะบอย เดอะบอยให้มาเหมือนกัน เวเนซิอุสแปะมาให้ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ดึงจังหวะ ดึงจังหวะเจ้านี้ให้มาโรดิโก้ โรดิโก้คืนมาเดอะบอย โอ้โห นี่ครับ ดูรีวิวร่างนี้ก็ได้ครับ เดอะบอย ดูรีวิวของเขาก็ได้ครับ โอ้โห คมเหมือนกันครับ โอ้โห เดอะบอย วันของเดอะบอยจริงๆครับ โอ้โห ดูเลยครับ จังหวะนี้ผมให้ดูยาวๆเลยครับ เขายิง โอ้โห แต่เขาไม่ให้ผมดู <laughs> คำๆนะครับ จังหวะนี้ ดูครับไหลมาที่เดอะบอย เดอะบอยซัด โอ้โห คมจริงๆ คมกิ๊บเลยครับ จังหวะนี้ โอ้โห ขอดูหนะครับ เดอะบอยร่างไหน <laughs> ร่าง hole player ครับสรุป โอ้โห คนละร่างกันนะครับ แต่ว่าก็ได้ดูแล้วครับ ลูกสวยๆวันนี้ หมดเวลาการแข่งขันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอปิดการรีวิวไปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไม่พลาดคลิปอย่างนี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม นี่ครับ เควิน เดอะบอย เอ็ม วี พี ไปครับ วันนี้ยิงไม่เข้าแต่ก็ยัง เอ็ม วี พี